อ่าสวัสดีนะครับ วันนี้ไม่ได้ขี่จักรยานนะฮะ แล้วก็ ออกมาร้านกาแฟ ศูนย์ศูนย์หนึ่ง พอดีวันนี้จะเป็นเหมือนเป็นการเทส กล้อง ไม่ใช่กล้องตัวใหม่นะครับ เป็นกล้องตัวเก่านะ คือปกติเนี่ยกล้องที่จะใช้เป็นหลักก็จะมีเอ่อ GoPro สิบเอ็ด นะครับ แล้วก็ควบคู่ไปกับเอ่อ iPhone นะ แต่ตอนนี้ GoPro สิบเอ็ด มีปัญหาซะแล้ว เปิดไม่ติดนะครับ แล้วก็เอ่อแบตก็ว่าแบตคือแบตยังใช้ได้ไม่ใช่ว่าแบตหมดนะ แต่ยังไม่ได้เอาไปส่งซ่อมอะไร คือพอดีว่ามี GoPro เก้า อยู่ก็นานแล้วนะครับ ก็เลยก็เอากลับมาใช้ เอ่อแล้วก็ช่วงนี้เนี่ยไม่ค่อยได้ทำคลิปอะไรเลยนะครับ จากที่เคยทำแบบ เกือบทุกวัน คือคือมันไม่ได้ปล่อยทุกวันนะนะ แต่เหมือนว่าแบบเออผมเคยทำถี่ได้ เต็มที่เลยคืออาทิตย์หนึ่งอะ ได้เฉลี่ยประมาณสองคลิปนะฮะ อย่างมากก็เต็มเต็มที่สุดๆเลยก็สาม แต่ว่าตอนนี้เนี่ย ถ้าอาทิตย์หนึ่งได้หนึ่งคลิปนี่ก็ถือว่าเก่งละ จริงๆมันก็มีความขี้เกียจเข้ามาผสมเยอะนะครับ แล้วก็ตีบตันในเรื่องของไอเดียนะ ไม่รู้ว่าเออเราจะคิดคอนเทนต์อะไรยังไงดี นะครับ แต่ว่าอ่ะไหนๆก็มา พูดมาถ่ายมาลองกล้องแล้วก็ พูดกันไปเรื่อยเปื่อยหน่อยนึงนะครับ ช่วงนี้เนี่ยก็จะมีเอ่อผมทำเสื้อเสื้อปั่นออกมาขายนะ ก็ ตั้งชื่อเสื้อมันว่า Caffeine Doper นะนะครับ หรือถ้าภาษาไทยก็ ผู้เสพคาเฟอีนนะครับ คือโอเคตัวผมเนี่ยชอบกินกาแฟมากอยู่แล้วแหละ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเครื่องดื่มอื่นๆมันก็มี สารคาเฟอีนด้วยนะฮะ เครื่องดื่มที่มันมักจะอยู่ในร้านกาแฟอะไรแบบนี้นะ ไม่ว่าจะเป็นชาเขียว ชาไทย โกโก้ อะไรแบบนี้มันมันก็มีคาเฟอีนผสมอยู่นะครับ รวมถึงชานมที่ หลายๆคนก็ชอบรับประทานชอบดื่มกันนะ มันก็มี คาเฟอีนผสมอยู่ด้วย หรือแม้แต่พวกน้ำอัดลมอะไรเงี้ยมันมันก็มีคาเฟอีน เพราะฉะนั้นผมก็เลยมองว่า เออไอ คาเฟอีนเนี่ย
ได้แล้วครับ
ครับ
มาไหนดีครับพี่
เดี๋ยวกินกาแฟก่อน เอาเป็นว่า ที่ผมใช้คำว่าคาเฟอีนเนี่ยมันก็ เหมือนเป็น ความหมายโดยรวมทั้งหมดของเครื่องดื่มที่เรามักจะชอบดื่มกันนะครับ คือไม่ว่าคุณจะปั่นจักรยานหรือเปล่าเนี่ยไอ สารคาเฟอีนเนี่ยมันก็อยู่คู่กับ คนทั่วไปอย่างเราๆอยู่แล้วนะฮะ ใช่ไหมเพราะว่าเดี๋ยวนี้ก็มักจะดื่มกาแฟกันอยู่แล้วชานมชาไทยอะไรต่างๆนะครับคือมันก็เป็นเครื่องดื่มที่ คือมันแทบจะอยู่ในร่างกายกับทุกคนนะเด็กก็มีใช่ไหมเพราะเด็กก็กินน้ำอัดลมแต่ว่าจะมากจะน้อยอันนี้ก็แล้วแต่ นะครับแล้วก็ พูดถึงเมื่อวานก็คือวันอาทิตย์ที่ไปปั่นนิดนึงแล้วกันก็ เอ่อ ตอนแรกก็ไม่ได้ตั้งใจที่ที่ว่าจะถ่ายคลิปไปด้วยนะครับ แต่ว่าเอ๊ะคิดว่าไหนๆแล้วก็ ไม่ได้ ไม่ได้ถ่ายคลิปนานแล้วก็ติดกล้องไปด้วยแล้วกัน แล้วก็เอ่อมันเป็นเช้าวันอาทิตย์นะครับ ปั่นเข้าเมืองก็คือไม่ได้เข้าไปถ่ายอะไรในเมืองนานแล้ว คือรถมันน้อยด้วย ก็เลยคิดว่าเออถ้าติดกล้องไปด้วยมันก็คงไม่ได้เหนื่อยอะไรเท่าไหร่นะ ก็ถ่ายไปเรื่อยนะครับ ไม่ได้พูดไม่ได้แนะนำอะไรเลย เพราะว่านึกไม่ออกว่าจะพูดอะไรดีนะครับ ความรู้สึกที่ เอ่อ ประมาณว่าขี้เกียจจะถ่ายคลิปเนี่ย จริงๆแล้วมันก็มาจากการที่แบบ เราไม่รู้จะพูดอะไรยังไงด้วยนะครับ แล้วก็มันรู้สึกว่ามันรู้สึก คือมันเหนื่อยกับการ ต้อง concentrate ต้องสมาธิกับทั้งการปั่นแล้วก็การที่ต้องมาพูด นะ คือถามว่ามัน ไม่ค่อยปลอดภัยหรือเปล่า ก็ต้องยอมรับว่าไอการถ่าย ถ่ายวิดีโอถ่ายรูปไปด้วยตอนปั่นพูดไปด้วยเนี่ยมัน มันก็จะไม่ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วนะครับ เพราะว่า เอ่อเราจะไม่ได้สมาธิกับการ ขับขี่จักรยานบนท้องถนนนะ ไม่ได้ดูทางเต็มที่ไม่ได้แบบ มีสติว่าเอ้ยซ้ายมีอะไรขวามีอะไรข้างหลังเสียงอะไรมาอะไรเงี้ยนะครับ จริงๆผมก็ไม่ได้ซีเรียสกับการ ตั้งสมาธิในการปั่นจักรยานบนท้องถนนขนาดนั้นนะ เอาจริงๆอะหลายทีก็เหม่อลอยด้วย คือมันเหมือนกับแบบเอ้ยเราดู บรรยากาศรอบข้างเงี้ยดูถนนดูตึกรามบ้านช่องหรือแบบ ตรงไหนนี่มันสวยๆบางทีมันก็เอ้ยได้มองได้อะไรเงี้ยนะครับ มันก็ ขี้เกียจหยิบกล้องมาถ่ายอ่ะเออนั่นแหละมันก็เลยแบบทำให้อารมณ์ในการที่จะแบบว่าเออต้องมาถ่ายทำคลิปอะไรมันก็หดหายไปด้วยนะครับ อีกอย่างหนึ่งคือถ้าพูดตรงๆเนี่ยทำแล้วมันคนมันก็ไม่ค่อยดูเท่าไหร่ ซึ่งมันไม่ใช่ความผิดของของคนดูนะครับ เอาจริงๆเนี่ยผมมองว่าเออตัวเราเอง ผมทำคอนเทนต์ทำอะไรเนี่ยมันก็ไม่ได้แบบ คือมันก็ไม่ได้น่าสนใจขนาดนั้นอะไรเงี้ยบางทีไอ้สิ่งที่คนอยากรู้อยากให้พี่สุ่มทำเนี่ยผมก็ไม่ทำด้วย <laughs> คือมีความแบบติสศิลปินประมาณนึง เออต้องแบบติสแดกอะคือติสไปแล้วก็ไม่ได้มีคุณภาพด้วยนะ แต่แบบมันเหมือนมันเป็น ความอารมณ์ส่วนตัวอะไรเงี้ยแบบเออเราเราอยากทำแบบเนี้ยไม่ได้อยากทำแบบนั้นอะไรเงี้ยนะครับ เออมันก็เลยแบบทำให้ ความรู้สึกที่แบบ อยากจะถ่ายทอดอะไรที่คนเขาอยากอยากให้ผมทำเนี่ยมันไม่ค่อยมีเท่าไหร่ หรือพวกการฝึกซ้อมอะไรเงี้ยบางทีบางทีมันเอ้ยอยากจะนำเสนออยากจะ เอ่อแนะนำมันก็มีบ้างนะครับแต่มันก็ไม่ได้แบบไม่ได้ตลอดอะไรเงี้ยคือทุกวันเนี้ย ไอ้วิธีการฝึกซ้อมอะไรต่างๆเนี่ย มัน เอ่อก็พัฒนาไปเรื่อยนะครับ คือโอเค เราไม่ได้ทำตัวเป็นเหมือนน้ำเต็มแก้วก็พยายามที่จะ รับรู้รับสารอะไรใหม่ๆตลอด เพียงแต่ว่าโดย basic พื้นฐานเนี่ยมันก็จะค่อนข้างเอ่อค่อนข้างจะคล้ายๆกัน และอีกอย่างหนึ่งก็คือแบบเวลาเราทำฝึกซ้อมอย่างเช่นแบบตอนเนี้ยผมปรับการซ้อม เอ่อประมาณหนึ่งซึ่งมันก็ไม่ใช่เรื่องใหม่ แต่เป็นการปรับไปอีกแบบหนึ่งแต่ว่าเอ่อมันมันก็ยังไม่ได้เห็นผลเป็นเป็นรูปธรรมเพราะอะไรเพราะว่าการฝึกซ้อมจักรยานเนี่ยมันมันต้องใช้เวลานะครับมันไม่ใช่แบบเอ้ยลองเอาวิธีใหม่นี้เข้ามาสิแล้วแบบผ่านไปอาทิตย์เดียวแล้วแบบแข็งแรงทันทีอะไรเงี้ยมันไม่ใช่ครับมันต้องใช้เวลาเพราะฉะนั้นมันก็ต้องแบบ เอ่อ มีเวลามากพอสมควรที่มันจะมาบอกทีหลังแล้วว่าโอเคตอนนี้ผมปรับการซ้อมเป็นแบบนี้นะแล้ว สามารถแสดงเป็นรูปธรรมได้ว่าโอเคมันพัฒนาขึ้นแบบนี้แบบนี้อะไรเงี้ยนะครับ คือง่ายๆคือถ้ามาสมมติไปแข่งปุ๊บแล้วชนะอะไรเงี้ยมันมันก็มาโม้ได้อะแบบอ๋อนี่ผม ได้โพเดียมเพราะว่าผมปรับการซ้อมแบบนี้ไงแต่ว่าอย่างว่าเราแบบมันยังมันไปถึงขั้นนั้นไม่ได้อะมันมันก็เลยแบบอาจจะต้องใช้เวลาในการรวบรวมข้อมูลอะไร มาพอสมควรก่อนอย่างนี้นะครับ คลิปนี้ก็เหมือนมาทักทายมาบ่นอะไรให้ฟังพูดเรื่อยเปื่อยประมาณหนึ่งนะครับเป็นการทดสอบกล้องทดสอบเสียงนี่มันจะเข้าไปในไอ้กล้อง GoPro เก้า GoPro เก้านี่ด้วยนะว่าเออฟังกันรู้เรื่องไหมนะครับ โอเคก็เท่านี้แล้วกันนะฮะเดี๋ยวมีจะทำคลิปอะไรก็ทำมาเรื่อยๆแหละนะไม่ได้หยุดทำหรอกอาจจะช้าหน่อย ต้องขอบคุณด้วยคนที่ ยังติดตามกันนะครับยังรอยังแบบอยากให้ทำเยอะๆอยากให้ทำมาเรื่อยๆนะครับขอบคุณมากเลยก็ยังทำอยู่นะครับ โอเคก็ไว้เจอกันคลิปต่อๆไปนะครับผม